มาสายเหมือนกันทุกวันนั่นแหละตลอด
เฮ้ย
เฮ้ย
พวกเราดูนี่ดิ
มีประกาศว่ะ
เด็กนักเรียนป สี่ เสียชีวิตเพราะสะดุดเศษขยะลื่นล้ม
แล้วลูกเมียเขาจะอยู่
เฮ้ยน่ากลัวว่ะ
เออน่ากลัวนะตัวเองเนาะ
โรงเรียนเราอ่ะก็เลยรณรงค์ให้ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมเราต้องช่วยกันนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวก็ตายเหมือนกันนะ
เฮ้ยน่ากลัว
ไร้สาระว่ะไม่เชื่อหรอกคนอะไรแม่งจะตายเพราะขยะวะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ขยะจริง
อืม
เฮ้ย
ใช่วะ
สงสารลูกเมียน้อง
น่าสงสาร
ๆเฮ้ยน้องเขามีลูกเมียแล้วเหรอ
เอาละ
แม่สุดท้ายแล้วเนี่ย
เร็วเร็วสายแล้ว
เออมีสอบด้วยเนี่ยรอไป งงเลยสิ
ทำไมเนี่ย
ผมมากินไงเล่า
อะไรมากปะเนี่ย
เช้าไม่ได้กินข้าว
จะสอบแล้ว
ก็ขึ้นไปก่อนสิ
โอ้
อืมก็ติดฟันด้วยเฮีย
ไม่เคยเห็นกล้วยมีใยด้วย
ไม่ธรรมดา
ไปนะ เดี๋ยวสอบไม่ทันด้วย
หวานอึ้ง แม่งไป เออแม่งเอ้ยไฟแม่งก็ไม่ปิดกันเลย ปิดเองก็ได้วะ
ขี้ว่ะ ขี้ดิ
ไม่มาพี่ เอาคุณครูมาแล้วทุกคน นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีจ้าเด็กๆแหมไม่ได้เจอกันนานเลย
ไปไหนมาอาจารย์
ไปตลาดมาเมื่อเช้า
ซื้ออะไรมา
นี่นี่เอาลูกไปไหนเนี่ย ลูกหายเอานี่นี่นี่ นี่แฟนกูเองนี่
ใครอ่ะ เอา
อุ้ย หล่นเยอะเหลือเกิน
ตาดีอ่ะ
นี่แฟนกูนี่
ใครอาจารย์
เออไม่รู้มันนะช่างมันลูกเออก็วันนี้ไม่มีเรียนนะแบบทำบอร์ดข้างหลัง
อะไรผมมาโรงเรียนใหม่เนี่ยอาจารย์
อ้าวมาทำบอร์ดไง
อ๋อ
ช่วยกันทำวันพ่อวันพ่อ
พ่อ
วันพ่อ พ่อ ช่วยช่วยกันทำลูกนะก็ระวังหน่อยนะแบบมีคนตายไปหลายคนแล้วอุบัติเหตุอ่า
น่ากลัว
กลัวจริงน่ากลัวอะไรนะ อาจารย์มีของลูกอาจารย์มีของ
อาจารย์พกอะไรอ่ะ
อะไรนะ
อาจารย์พกอะไร
ประหลัดขีกลูก
หัวตัดด้วยไหมอาจารย์
ยังไม่ปลูกอะไรนะ
ยังไม่ปลุกเสกใช่ไหม
ยังไม่ปลูกเลย
อันเท่าไหนอันเท่าไหน
มังกรทอง แล้วก็อย่าลืมทำด้วยนะอาจารย์ไปแล้วมีนัดต่อมีนัดต่อ
นัดที่ไหน
อันนี้ไงนี่ไงกับแฟนอาจารย์
ใครอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า
ดีครับ
ทำบอร์ดทำบอร์ดทำบอร์ดเรียน ทำบอร์ด ไม่เรียนเรียนไป
เดี๋ยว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 ทำอะไรอ่ะ
ก็เขียนอยู่ว่าอนันดาเลยมึงเห็นไหม
ใครวะ
เฮ้ย
มึงเอาเหรอเนี่ย
กูก็สั่งสั่งบอร์ดจังเลยเราก็ทำตั้งนานแล้ว
บ่นจังเลย
ไงทำได้ยังเออ
เนี่ยโรคหัวใจกู
เดี๋ยวกูหากระดาษให้ รกจริงๆเลยห้องอ่ะ ว่า อะไรก็ไม่รู้คนเรา มันลงเองนะเนี่ย แล้วเดี๋ยวกูไปอยู่ตรงนู้นให้ โอ้ โอ้ ไอ้โอ้ โดนอะไรโอ้
ไม่เป็นไรเพื่อน แม็ก เฮ้ยตูนเป็นไรวะวะ
ไอ้เหี้ยเจ็
อยู่เฉยอยู่เฉย
เฮ้ย
เลือดเลือดเลือดเต็มเลยเดี๋ยวเลือดเปิดมือกูอยู่เฉยดิ
เอ้าเหี้ยกูเจ็บเนี่ย
ถอดเท้าก่อนถอดเท้าก่อน
โอ้ยเหี้ยเบาๆเบาๆโอ้ยไอ้เหี้ย
ยังไม่โดน
เอ้าเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยเจ็บเบาๆ
เนี่ยถึงแผลแล้วถึงแผลแล้วเจ็บแล้วเจ็บเจ็บ
เอาเจ็บเจ็บโอเคโอ้ย ไอ้เหี้ยอุ้ยโอ้ยเลือด
เลือด เฮ้ยช่วยเพื่อนเร็ว เร็วดิ
เฮ้ย
ตูนตูนตูนอย่าโดน
โอ้ ตูนก็ตายไปแล้วอ่ะดำก็ตายไปแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออ นั่นดิ ทำไมคนรอบข้างของเราถึงได้ตายไปหมดวะ
จำที่เขาประกาศคราวนั้นได้ไหม
อ๋อ เรารู้แล้ว ทั้งหมดเนี่ย เป็นเพราะเราอ่ะไม่ยอมทำตามคำของคนอื่นเขา เราทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางอ่ะ เวรกรรมอ่ะมันก็เลยตามทันเราอ่ะ
งั้นเราต้องเตือนคนอื่นแล้วล่ะ ให้ทุกคนช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมจะได้ไม่มีใครตายมากกว่านี้
ไป งั้นเราไปกันเถอะ
ไป
ช่วยกันรักษาความสะอาดถ้ายังไม่อยากตาย